กรรมที่ทำให้ถูกนายขมังธนูพยายามฆ่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ในกาลก่อนนั้น เราเป็นเด็กเล่นอยู่ที่หนทางใหญ่ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ใส่ไฟเผา ดักไว้ทั่วหนทาง และด้วยวิบากกรรมนั้น ในภพหลังสุดท้ายนี้ พระเทวทัตจึงชักชวนนายขมังธนู ผู้ฆ่าคนตายเป็นอันมาก มาเพื่อให้ฆ่าเรา ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ในเวลาเป็นเด็กกำลังเล่นอยู่ที่ถนนใหญ่ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเที่ยวบิณฑบาตอยู่ตามถนน จึงคิดว่าสมณะโล้นนี้จะไปไหน จึงก่อไฟเผาล้อมไว้ทั่วทุกทาง แล้วเอาสะเก็ดหินขว้างไปที่หลังข้อเท้าของท่าน หนังด้านหลังเท้าขาด โลหิตไหลออก และเพราะกรรมอันลามกนั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยทุกข์อย่างมหันต์ในนรกหลายพันปี และแม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ด้วยอำนาจของกรรมเก่า ก็ได้เกิดการห้อพระโลหิตขึ้น เพราะสะเก็ดหินกระทบที่หลังพระบาท และพระเทวทัตประกอบนายขมังธนูเพื่อพยายามฆ่าเรา